คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่เจอปัญหาแบบนี้คือคุณเจอคนที่คุณชอบ และคุณก็พยายามที่จะเตรียมตัวเป็นอย่างดี เพื่อเวลาที่คุณจะเข้าไปหาเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกประทับใจตัวคุณทำให้เขาชอบคุณให้ได้ และคุณตั้งใจจะเข้าไปจีบเขาให้ได้ แต่ผลสุดท้ายคือพอคุณเข้าไปหาเขาปุ๊บเขากลับไม่สนใจคุณทำเหมือนว่าสิ่งที่คุณพยายามทำมาเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลย และสุดท้ายคือคุณก็แห้วแล้วก็จีบเขาไม่ติดทั้งๆที่คุณยังไม่เริ่มจีบเลยด้วยซ้ำคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยเป็นสิ่งที่คนโสดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เจอปัญหาแบบเดียวกับคุณครับที่เราเจอปัญหาแบบนี้ครับเพราะว่าคนเราเนี่ยครับโดยธรรมชาตินะเรามักจะชอบคนที่มีสถานะที่สูงกว่าเราครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับผมถามคุณแล้วกันว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่โปรไฟล์ระดับห้าแล้วคุณเลือกได้ระหว่างคนที่มีโปรไฟล์ระดับสามกับคนที่มีโปรไฟล์ระดับแปดคุณคิดว่าคุณจะเลือกใครครับแน่นอนว่าคุณก็เลือกโปรไฟล์ระดับแปดเพราะโปรไฟล์ระดับแปดคือโปรไฟล์ที่สูงกว่าเช็คเช่นเดียวกันกับคนที่คุณเข้าไปจีบเขาครับถ้าเขาเป็นคนที่มีโปรไฟล์ระดับห้าคุณคิดว่าเขาจะเลือกใครครับแน่นอนว่าเขาก็เลือกคนที่มีโปรไฟล์ระดับแปดคุณจะไม่มีทางเลือกคนที่มีโปรไฟล์ระดับที่ต่ำกว่าคุณเลยเพราะโดยธรรมชาติของคนเราเลือกคนที่มีโปรไฟล์ที่สูงกว่าเราเสมอนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงถูกปิดโอกาสตั้งแต่ยังไม่ทันได้แสดงฝีมืออะไรเลยและคนที่มีโปรไฟล์ระดับสูงกว่าพอเห็นคุณเข้ามาจีบเขาคุณจะถูกมองว่าคุณมีโปรไฟล์ระดับต่ำกว่าเขาทันทีเคยมีงานวิจัยหนึ่งครับของแอปหาคู่คือเขาบอกเลยว่าคนที่จะถูกกดไลค์มากที่สุดเนี่ยคือคนที่อยู่ในระดับ top เท่านั้นส่วนคนที่เหลือเนี่ยคือโอกาสโดนกดไลค์เนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันค่อนข้างการันตีชัดเจนว่าคนที่กอบโกยปลาทั้งหมดในตลาดเนี่ยคือคนที่อยู่ในระดับ top เท่านั้นถึงจะมีตัวเลือกมากที่สุดแล้วหลายคนเนี่ยครับที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็มักจะไปโฟกัสว่าเฮ้ยมันต้องมีวิธีการทำยังไงให้เขามาวิ่งตามเราให้เขามาสนใจเราซึ่งผมบอกเลยว่าอันนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะแต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่รองลงมาจากสิ่งที่เรียกว่าโปรไฟล์ครับต่อให้คุณมีวิธีการที่ดีขนาดไหนมีฝีมือในการจีบที่ดีขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าโปรไฟล์คุณไม่ผ่านคุณถูกปิดโอกาสตั้งแต่คุณยังไม่ทันเข้าไปหาเขาแล้วซึ่งสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนั่นก็คือโปรไฟล์ของคุณนั่นเองไม่ใช่วิธีการเรื่องนี้อาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับแต่นี่คือความเป็นจริงธรรมชาติมันสร้างมาแบบนี้แต่การที่ธรรมชาติสร้างมามันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเดินตามเกมที่มันเป็นธรรมชาติไปและยอมรับชะตากรรมไปเพราะโปรไฟล์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ครับต่อให้ตอนนี้เราโปรไฟล์ไม่ดีเราก็สามารถทำให้โปรไฟล์ตัวเองดีขึ้นได้ซึ่งการที่คุณจะชนะเกมนี้ได้นั้นคุณจำเป็นต้องรู้ครับว่าการสร้างโปรไฟล์เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าคุณถือว่าโชคดีมากๆครับที่คุณได้ฟังคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet ครับที่ผมจะมาสอนเรื่องวิธีการสร้างโปรไฟล์โดยเฉพาะซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดคนเข้ามาหาคุณได้ซึ่งคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet เนี่ยก็ตามชื่อเลยว่า Magnet คือแม่เหล็กถูกไหมในคอร์สเนี่ยนะครับผมจะทำให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กครับที่ต่อให้คุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณก็จะเป็นฝ่ายที่โดนจีบหรือถ้าคุณเจอคนที่คุณชอบอยากเข้าไปจีบใคร คุณก็จะสามารถทำให้เขาเนี่ยเข้ามาชอบคุณได้สนใจคุณได้ด้วยการที่คุณเนี่ยเป็น magnet ซึ่งผมจะบอกเลยว่าวิธีการสร้างโปรไฟล์เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และคุณจะสามารถดึงส่วนไหนของคุณออกมา ให้เป็นเสน่ห์ของคุณได้มากที่สุด กับการที่คุณเนี่ยจะได้เลือกคนที่คุณชอบ และไปต่อเขาได้อย่างราบรื่น ซึ่งในคอร์สเนี้ยผมจะสอนเลยว่าคุณจะมีวิธีการทำยังไงให้โปรไฟล์คุณดีขึ้น และสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ และถ้าถามว่าคนที่มาสอนเนี่ยทำได้หรือยัง ผมบอกเลยว่าผมเคยมาจากจุดที่ผมทำไม่ได้ และตอนนี้ผมทำได้หมดแล้วทุกด้าน ซึ่งผมจะมาสอนคุณ step by step เลยว่าแต่ละด้านเนี่ยคุณต้องทำยังไง เพื่อให้คุณพัฒนาโปรไฟล์คุณขึ้นมาได้ ซึ่งคอร์สนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าหากว่าคอร์สนี้ครับทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น ดึงดูดคนเข้ามาหาได้มากขึ้นทำให้คุณเนี่ยจีบใครก็ติด คุณคิดว่าราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุ้มไหมครับ แต่ผมบอกเลยครับว่าราคานี้ผมไม่ขายครับ ผมจะขายที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในราคาช่วง Early Bird ครับ ซึ่งราคานี้จะมีแค่ เจ็ด วันเท่านั้น แต่ผมอยากให้มันพิเศษกว่านั้นอีกครับสำหรับ ยี่สิบ คนแรกครับ ที่แคปหน้าจอนี้และทักมาที่ ไลน์ แอท chong charis นะครับ คุณจะได้ราคาที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ และผมบอกเลยว่าราคานี้จะไม่มีอีกแล้วเฉพาะ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้น คอร์สนี้นะครับจะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ปี สองห้าหกหก ถ้าหากว่าใครสนใจราคา Early Bird ยี่สิบ คนแรก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แคปหน้าจอที่มีตัวเลขนี้ครับ แล้วส่งที่ ไลน์ แอดนี้ครับ คุณจะเป็น ยี่สิบ คนแรกที่ได้ราคาพิเศษนี้ครับ แล้วพบกันครับ ผม chong Charis ครับ